ที่เห็นย่าแฟร์หายไป นะคะก็ไม่ได้มีอะไรหรอกย่าแฟร์ก็ไปนั่งเล่นเกมทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ย เออก็มีเอ่อถามว่าโกรธไหม นะคะ ในสิ่งที่หนูแหบเนี่ยเอาไปพูดกันกับยายหนิงแล้วก็ลับหลังย่าแฟร์อะไรเงี้ยนะคะแล้วแรกก็สตันนะงง ตกใจมากกว่าที่ที่คำว่าโกรธนะคือคือสตันน่ะ ว่าแต่ย่าแฟร์ไม่ได้รู้เรื่องภายในไลน์มันก็ต้องนานเพราะย่าแฟร์ออกมานานแล้วแล้วก็ย่าแฟร์เนี่ยออกมาเนี่ย เป็นครั้งที่สี่แล้วคือครั้งที่หนึ่งก็ออกครั้งที่สองก็ออกครั้งที่สามก็ออกก็หนูแหกไปหนึ่งก็ดึงย่าแฟร์เข้าไปนะคะพอครั้งที่สี่ย่าแฟร์ก็ก่อนจะออกย่าแฟร์ก็บอกว่าไม่ต้องดึงย่าแฟร์เข้ามาในนี้อีกนะคือย่าแฟร์รู้แล้วว่าย่าแฟร์ชอบแปะอะไรเงี้ยเพราะแบบบางทีเราเราเราเห็นอะไรเป็นข่าวที่น่าสนใจเราก็อดไม่ได้หรือเห็นอะไรที่มันเออเราไปเห็นมารู้มาเราก็อยากจะเอามาแบ่งปันเนี่ยบางทีเราก็เอ้ยนี่ไปเห็นของนี้ถูกมานะอาหารอันนี้ถูกนะขนมอันนี้ถูกนะอันนี้ซื้อจากตรงนี้มันถูกมากเลยเนี่ยเราก็มาแชร์ให้ดูว่าเออนี่เราซื้อจากตรงนี้มันถูกมากอะไรเงี้ยนะแล้วย่าแฟร์ก็แบบ จะมีสิ่งที่เออเห็นเป็นแนวทางเดียวกันกับอโรสคือเราจะชอบคุยกันเรื่องวัคซีนว่าเราแบบเป็นกลุ่มแอนตี้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้แบบคนอื่นเนี่ยที่เขาไม่สนใจเขาก็อาจจะรำคาญเพราะในไลน์กลุ่มมันไม่ได้มีเอ่อเราแค่สองสามคนมันมันก็มีกันอยู่หลายคนนะคะทีนี้เนี่ย ย่าแฟร์ก็ลืมนึกไปว่าเออบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ปิดสัญญาณแจ้งเตือนวันนี้พอเวลาโพสอะไรไปมันก็ติ้งติ้งติ้งอะไรเงี้ย อันนี้สิ่งที่ย่าแฟร์เออ น้อยใจตรงที่ว่าเออทำไมไม่บอกกันตรงๆคือปกติแล้วเนี่ยไฟในไม่ควรจะนำออกมีอะไรก็บอกกับย่าตรงๆย่าแฟร์เป็นอยู่มาจนป่านนี้แล้วเรารับได้ก็พูดตรงๆอย่างนี้ค่ะอ่านว่าคนเราเนี่ย คือไม่ได้เกิดและเติบโตมาด้วยกันก็อาจจะไม่เข้าใจย่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือคือย่าเป็นคนพูดตรงทีนี้ย่าเป็นคนที่แบบเวลาจะพูดหรือจะเม้นอะไรย่าจะเขียนแบบค่อนข้างจะแบบยาวเพราะย่าต้องไตร่ตรองไว้ก่อนคือคือเพราะย่าไม่พูดคำหยาบนะคะทีนี้เวลาย่าเขียนอะไรย่าก็จะแบบเขียนแบบคำพายคำพูดไปก่อน คือคิดก่อนเขียนด้วยค่ะแต่ว่าย่าไม่ค่อยโฟนเพราะว่าย่าพูดแล้วขึ้นโฟนแล้วย่าก็จะพูดไม่ทันใครเขานะคะก็ก็อึอะอึอะเงี้ยนะคะนอกจากว่าจะให้ย่าเดี่ยวไมโครโฟน ซึ่งโอกาสนั้นแบบจะน้อยมากนะคะก็ดีอโรสบอกว่ายายหนิงฝากมาขอโทษย่าแฟร์เพราะย่าแฟร์ไม่ได้ฟังมาหลายวันแล้วนะคะก็ไม่ใช่ว่าเกลียดเกิดอะไรอย่างงี้นะคะคือคือย่าแฟร์งอนน่ะก็ stun น่ะ stun แล้วก็งอนโอ้แม่ไม่อยากยุ่งไม่อยากนั่นแล้วไปดูกลับไปดู Netflix แต่เพราะย่าแฟร์เอาเวลาส่วนมากก็คือจะดู Netflix เล่นเกมอะไรเงี้ยแล้วก็ ฟังยายหนิงในช่วงที่ฟังยายหนิงหรือฟังอโรสเนี่ยหรือฟังหนูแหบช่วงนั้นน่ะย่าก็จะเปิดแล้วย่าก็เดินทำนู่นทำนี่รอบบ้านคือรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างใครด่าใครว่าเราก็รู้บ้างไม่รู้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้เนี่ย อย่างที่ย่าบอกอะย่าออกจากไลน์กลุ่มนั้นน่ะกลุ่มไลน์กลุ่มของหนูแหบมามาตั้งนานแล้วนะคะออกมาเป็นครั้งที่สี่แล้ว นะคะก็ย่าก็ให้อภัยยายหนิงนะไม่ไม่ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะคะแล้วก็อย่างที่ย่าแฟร์ย้ำนักย้ำหนาไม่ต้องห่วงเรื่องการเงินอะไรย่าแฟร์นะในการเรื่องย่าแฟร์ไปฟ้องร้องหรืออะไรเงี้ยคือย่าแฟร์ส่วนตัวของย่าแฟร์เพราะว่า คือย่าแฟร์ไม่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 รับเงินอะไรใดๆนะคะแล้วย่าแฟร์ก็ย้ำตรงนี้นักหนาเพราะว่าย่าแฟร์เนี่ยฟ้องร้องผ่านกระบวนการของภาครัฐนะคะเอาว่าถ้าย่าย่าแฟร์ก็แบ่งรับแบ่งสู้นะไม่ไม่ปฏิเสธน้ำใจอ่ะแต่คือตอนนี้ย่าแฟร์ไม่ต้องการอะไรนะคะก็ถ้าย่าแฟร์เดือดร้อนจริงๆย่าแฟร์จะบอกอโรสแล้วก็ยายหนิงก่อนเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ขอบคุณมากที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยฝากความปรารถนาดีจะ เอื้อเฟื้อให้กับย่าแฟร์นะคะขอบคุณค่ะ
I love your smiling. I wanna be the one in your heart. You look very smart. Oh, oh my heart wanna be with
ย่าแฟร์ก็ไม่ได้สูงขึ้นหรือต่ำลงเพราะคำคนนะคะทั้งตัวบุคคลทั้งตัวอวตารที่อ้างว่าด่าย่าแฟร์เพราะว่าหมั่นไส้หรือว่าเกลียดชังด้วยน้ำเสียงเหมือนกับว่าย่าแฟร์ไปทำร้ายญาติพี่น้องเขาหรือว่าโกรธกันมาแต่ชาติปางไหนซึ่งเขาถึงได้มีเวลาวันละหลายชั่วโมงทุกวันในการที่ตั้งหน้าตั้งตาด่าทอเอ่อเยาวชนแล้วก็คนสูงวัย
you.